โอ้โห กินนมแม่ไหมลูก
โอ้ย วันนี้มากับพ่อนะคะแล้วก็ลูกของเรานะคะ
โอ้ โหคุณถือลูกดีๆอุ้มลูกดีๆเดี๋ยวลูกคอหัก
โอ้ สวัสดีค่ะ
โอ้โหลูกทำไม
วันนี้จะเปิดตัวแฟนนะคะวันนี้บูมจะมาเปิดตัวแฟนค่ะ
ลูกหน้าเปลี่ยนไป ทำไมลูกหน้าเปลี่ยนไปล่ะลูก
จำไม่ได้หรอที่เราเขินอ่ะ
เอ๊ะ ทำไมเราไปมีลูกกันตอนไหนทำไมหน้าลูกเราเปลี่ยนไป
นี่ไงตอนคืนเดือนคว่ำไง
เดือนคว่ำด้วย
ไม่ใช่คืนเดือนหงายนะ
เดือนคว่ำด้วย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้บูมจะมาเปิดตัวแฟนนะคะอุ้ยเขินเวอร์ แล้วก็
เขินเลยเหรอ
เดทแรกไงเดทแรกเราก็ต้อง
เดทแรกเราก็ต้องกินหมูกระทะ
หมูกระทะ สวัสดีแม่ๆด้วยนะคะสวัสดีแม่ๆเท่าไหร่แล้วเอ่ยมาเดี๋ยวบูมรอแม่ๆเข้ามาก่อนนะคะใครเข้ามาแล้ววันนี้นะคะบูมจะมาเปิดตัวแฟนนะคะ
สวัสดีครับผม
เป็นการที่เปิดตัวแฟนแบบ ไม่กล้าพูดที่ไหนมาก่อนในรายการหนูบูมไม่พูดเลยนะ
จริงเหรอ
ที่นี่เป็นที่แรกค่ะ
คือปิดไว้เป็นความลับตลอดเลยเหรอ
ฉันนี่ไงก็เดี๋ยวจะเปิดแล้วนี่ไง
อร่อยแบบไม่ enjoy กับเราเหรอ
นะคะ แล้วก็คือแอบไปได้เสียกันนะคะเราก็เลยได้ลูกมานะคะ เดี๋ยวที่เราลงลูกมา
โอเคโอเค มานี่มาลูก
อันนี้ลูกคนเล็กไง
อ่าโอเค
อ่ะสวัสดีแม่ๆ 1,000 คนด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะกดแชร์ให้บูมก่อนเลยวันนี้นะคะวันนี้บูมเปิดตัวแฟนค่ะนะคะแล้วก็เราเป็นแม่ลูกสองอะเนาะเราเป็นแม่ลูกสองเราก็ต้อง
สวัสดี อุ้มลูกไว้ก่อนอุ้มลูกไว้ก่อน อ่า
เราก็มีนี่นะคะเรามีลูกสองคนนะ
เป็น
ไปได้กันตอนไหน
เป็นฝาแฝดกันด้วยลูกเรา
เป็นแฝดกันค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูจูบพ่อสิลูกหนูจูบพ่อสิลูก โอ้ย นะคะใครเข้ามาแล้วแม่แม่ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะอ่ะกดแชร์ให้บูมก่อนเลยใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้บูมก่อนวันนี้บูมเปิดตัวแฟนค่ะนะเปิดตัวแฟนอ่ะแป๊บซี่นั่งก่อนลูกนั่งล
เอา ลูกดิ้นไปแล้ว อ่า
ง
เดี๋ยวขออุปกรณ์หน่อยครับ
เปิดตัวแฟนครั้งนี้นะคะเป็นกรีดอุ้ยเขากรีดเวอร์
ดีใจด้วยนะคะ หมูทะมีพ่อแล้ว
วันนี้บูมจะมาเปิดตัว
กรีด
แฟนนะคะ
หิวอ่ะ น่ารักจัง โอ้โห
เห็นไหมเป็นการเปิดตัวแฟนครั้งแรกเลยนะ
แล้ววันนี้เป็นเดทแรกของเรา
เป็นการเปิดแฟน เป็นเดทแรกของเรา
คืนเดือนคว่ำคืนเดือนคว่ำ
นะ ตามสไตล์เลยคือบูมจะพาผู้ชายเข้าบ้านนะคะบูมจะพาผู้ชายเข้าบ้านแต่ก่อนอื่นเลยใครเข้า อีวะ อ่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้บุมก่อนค่ะแฟนน่ารักมากเขาก็ยังเชื่อกันเนาะ
สวัสดีครับ
แม่ นะคะวันนี้บุมจะพาแฟนมากินข้าวที่บ้านนะคะ อะไรคะแป๊บซี่ลูก แม่ลองกินนะมันจะคือที่สุดนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้บุมก่อนเร็วใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้บุมก่อน ไม่ใช่แฟนทิปค่ะเห็นไหมมันทิปอะไร นั่งอยู่ด้วยกันแล้วทางบ้านก็มีกันสองคนนะคะ
เออ
แฟนทิปไปอีก
เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็แบบว่าเดี๋ยวจะถอดเดี๋ยวจะมันร้อนอะไรอย่างเงี้ย
แฟน อ่ะร้อนปลดกระดุม
ใช่หนูรอเพื่อนมา
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
ว้าว
มันร้อนนะ
โอ๊ย
ร้อนเวอร์นะคะร้อนมาก
สงสัยแบบ
หมูทะทำไมหมูทะมีแม่เป็นแรดล่ะลูก
มึงแชร์เข้าเฟซกูยัง อุ้ย
หมูทะมีแม่เป็นแรดอ่ะหมูทะแบบ
แรกแต่ออกลูกเป็นหมานะ
แม่เป็นแรดลูกเป็นหมาพ่อเป็นควาย
เขาบอกว่าอยากกินหมูกระทะมากๆเลย
สุดยอด
จริงเหรออยากกินใช่ไหม อยากกินก็ต้อง ซื้อนะคะลองซื้อดูนะคะลองซื้อดู
เห็นบอกว่าเจ้านี้เป็นเจ้าเด็ดเลย
ใช่เจ้านี้เป็นเจ้าเด็ดนะคะแล้วจริงๆคือจริงๆบูมอ่ะบูมน่าจะเด็ดกว่าหมูทะร้านนี้แหละโอ้จริงๆแล้วอ่ะ
สั่งมาเพื่อ โอ้โห อ่อยอ่อยขนาดนี้
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะมึงแชร์ให้กูยัง
อ่อยขนาดนี้
แชร์ส่วนตัวกูนะ
สวยขึ้นนะคะพี่บูม
จริงเหรอ
ทำไมต้องเขินด้วยผัวคนอื่นอ้าว
พี่ไว้
ว้าย
แม่วรรณภามาค่ะ
เว้ยแม่วรรณภาเหรอแม่บ้าคืออันเนี้ยหนูเขินจริงๆนะคะคือหนูเขินจริงๆเพราะหนูอ่ะจริงๆหนูแอบชอบเขามานานแล้วแค่ไม่มีโอกาสที่จะแบบมีเพศสัมพันธ์กับเขา นะคะ
คือทำไมต้องกินหมูกระทะแล้วต้องถอดเสื้อขนาดเนี้ย
มันร้อนอ่ะ
เตามันร้อนเนาะ
อ้าว
เออ
หัวนมโผล่เฟซบุ๊กค่ะบล็อกมันค่ะ
แม่หนู
เฟซบุ๊กค่ะบล็อกมัน
มีประสบการณ์เล่าเรื่องนี้
ว่า
หนูอ่ะสักหัวนมใช่ไหม
แล้ว
แล้วทีเนี้ยก็คือเป็นช่างใหม่
อ่า
นางบอกว่ามึงสักหัวนมไหมแถมกระเทยก็อยากหัวนมชมพูสรุปมันผสมสีผิดเป็นสีเฮลูบอย <laughs> เป็นแดงเหมือนโดนแบบนิดแบบเชื่ออะอุ้ยอะไรลูกอะไร
แฟนหล่อมากค่
แดง
ลูก
ไม่
ะ
มันไม่แดงอมชมพูมันเหมือน
มัน
เดี๋ยวมีตบแน่ค่ะ
รอยแดงเหมือนโดนดูด
บอกเลย
ใช่มันเป็นแรงแดงแบบว่าแดงไม่ได้อ่ะพี่ไว
<laughs> มันต้องชมพูใช่ไหม
มันต้องชมพู
อ๋อ
เออ
อ่ะนะคะแม่แม่ค่ะใช้พวกยัง
หมูทะมีแม่เป็นแรดค่ะถูกต้องค่ะ
อุ้ย
เออ
ใครอะคะ
ทุกคน ใครที่แบบถูกใจคำข้อความนี้ก็รวมมาเลย
เดี๋ยวผมจะให้พี่ไว้กินก่อนเดี๋ยวผมให้พี่ไว้กินจริงๆเดี๋ยวผมเอาช่วยให้อ๋อช่วยอยู่นี่
ครับผม
นะคะ
อันนี้ตัวนี้คือตัวใหม่เนาะ
แป๊บซี
ขอบคุณนะคร
เป๊ป
่ตัว
ับ
ซี่
นี้แป๊บซี่นะคะ
เล่าสิเป๊ปซี่ไปได้จากใดมา
แป๊บซี่เนี่ยไปได้จากน้องหมาที่ขอทาน
อ่า
คือแป๊บซี่เนี่ยเขาเป็นหมาที่ขอทานซึ่งเขานิ่งมากๆเขาโดนสั่งให้คาบขันตั้งแต่บ่าย 3ถึง 4 ทุ่ม
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ใช่ แต่มาอยู่กับหนูมันไม่เคยนิ่งได้ถึง3 นาทีเลยอ่ะ
เออ
จริงๆคาบขัน
คือเขาต้องแบบคาบขัน ฝึกให้มันคาบขัน
คนที่เอาเขาไปขอทานนะฝึกให้คาบขันตั้งแต่บ่าย 3ถึง4 ทุ่ม
โอ
แล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้น
แล้วคือ้ นั่งอยู่อย่างนั้นห้ามกระดิกด้วยห้ามนอนด้วย
ให้นั่ง ถ้ากระดิกโดนตีเหรอ
ถ้ากระดิกโดนตี
อุ้ย
ฉันมีคลิปด้วยตอนที่มันโดนตีอ่ะ
อุ้ย
จริงๆฉันมีคลิปตอนที่มันโดน
อุ้ยสงสารอะ
น่าสงสาร
ตี
แล้วมันรู้เรื่องมากเลยนะ
มาก
ฉันก็เลยสงสารไงพอหนูก็เลยสงสารเสร็จปุ๊บหนูก็เลยไปรับมันมาก่อนตอนแรกจะหาบ้านให้
เออ
ไปไปมาๆอยู่ด้วยกันเฉยนะคะอ่ะแม่แม่ขาวันนี้ใครเข้ามาแล้วนะพิมพ์คำว่าพ่อห้มูทะค่ะใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าพ่อหมูทะนะคะแม่แม่ขา
โอ
พ่อหมูท้าไปอีก
พ่อหมูทะ
แม่หมูท้าเป็นแรดนะหมูท้าเป็นหมาเป๊ปซี่ก็เป็นหมา
บอกว่าแป๊บซี่น่ารัก
ส่วน
นะคะพิมพ์คำว่าพ่อหมูทะมาเลยค่ะเพราะวันนี้ใครถูกใจนะคะบุญมีของมาแจกเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะใช่ค่ะมาม่าช้างน้อยหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ <laughs>
เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้เลยนะคะ
หล่อนยัดยาลูกเพจเหรอ
โอ้ยัดยาไปก่อนนะคะ
เขาบอกว่าทะอยู่ไหน
เออเดี๋ยวมันจะมีแบบเขาจะแบ่งแยกนะมันจะเหมือนโปรโมทอ่ะอุ้ย
เออ
ไม่ใช่นะคะเราจะไม่
สวัสดีทั้ง 3,000 คนนะคะ
สวัสดี 3,000 คนด้วยนะคะอีแบบซี
หมูทะ
วันนี้น่าละลื่นมากเลยค่ะ
แม่เดี๋ยวเรารีบกิน
หน้าให้ลื่นไม่พอนะหล่อนหน้าแดงมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อมชมพูนะ
เออ
แม่ อุ้ยหนู
เอ้ยหล่อน
เตามันร้อนหรือเปล่า
หน้าแดงมากเลยอ่ะบูม เสียอาการเลยนะ
ทำไมคีบหมูมือสั่นนะครับ
มันแบบมันเสียการไงบางทีแบ่บเราได้กินข้าวกับคนที่เราชอบอ่ะเนาะนะเสื้อ
อา
พ่อหมูทะเสื้อสวยพ่อหมูทะ
สวย อ่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้บูมหน่อยค่ะกดแชร์แล้วแล้วพิมพ์คำว่าพ่อหมูทะค่ะนะคะกดแชร์พิมพ์คำว่าพ่อหมูทะแป๊ปซี่นะคะ
พ่อหมูกระทะ
พ่อหมูทาแป๊บซี่
กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพ่อหมูทะและแป๊ปซี่ค่ะ นะคะ
อ่ะมานี่มานี่มานี่อ่ะ
เออ
เอ
นะคะใครเข้ามาแล้วค่ะกดแชร์และพิมพ์คำว่าพ่อหมูทะและแป๊ปซี่ค่ะวันนี้เราจะกินกันแบบว่าแบบไม่กลัวอ้วนนะคะใครบอกว่ากินหมูกระทะแล้วอีแป๊ปซี่มึงนี่นะ
อ กินข้าวครั้งแรกของครอบครัวเรา
กินข้าวครั้งแรกของครอบครัวเราค่ะแล้วเธอจะไปยืนอะไรเธอไปไกลๆจะไปอะไร เธอจะมาอยู่ใกล้ฉันทำไม ออกไป ออกไป ออกมาทำไมผิดบ้านหรือเปล่าผิดบ้านเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้
ผิดบ้านเมืองส่งแขกค่ะ
อันนี้อันนี้ใครอ่ะ
ผิดบ้านป้าข้างบ้าน
อ๋อเหรอ
เขาเนาะเขาชอบ
แหม
กินพุงกินเผือกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอะไรอย่างนี้
พี่ไว้ค่ะเดี๋ยวผม
เอวอะเอวตูดอะตูดปิ้งหมูกระทะไม่ต้องตูดงอนอย่างนี้
ไม่เห็นบอกเลยว่าที่บ้านมีแม่บ้านด้วย
ฮะเข้าใจไหม ฮะ
เอาแม่บ้านแต่แม่บ้านเหมือนทรงดีกว่าเจ้าของบ้านอีกนะ
ฮะ
อะไรคะคุณวันนี้เขาจะมากินหมูกระทะเพิ่มความอ้วนกันค่ะ
เพิ่มไปเลยจ้ะ
เพิ่มค่ะฉันจะเพิ่มความอ้วนนะคะวันนี้บูมจะมาทานหมูกระทะเพิ่มความอ้วนอ่ะ
เพิ่มไปเลยจ้ะ
พ่อหมูทะเต็มเอาแม่ดูเอาดู
เอาพ่ อหมูท้าเต็มเลย
พิมพ์คำว่าพ่อหมูทะค่ะ
อ่ะนี่ นี่
ยังไงคะแม่
อ่ะเป๊ปซี่ดูลูกอยู่กับแม่กับอยู่กับมัน
เอา เธอจะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้
อยู่กับแม่กับอยู่กับมัน
เนี่ยเอา
เออ
วันนี้บูมจะพาแฟนมากินข้าวที่บ้านนะคะ